อิหยังเหลี่ยมๆ ทั้งหมดน่ะ บังวะ เออ เอ้า เหลี่ยมเนาะ มันสิติดซ้ำบ่ล่ะ ถ่ายก็ได้
ต้องกินยาเพนิซิลลินพ่นใส่แผล
แม่น บอมซินก็ได้ เพนิซิลลินก็ได้ อย่าไปกินยาแอนตาซินนะ
บอมซินก็แม่น
บอมซินก็แม่น เป็นฝีเป็นหนอง กินบอมซิน เอา ลัดขั้นตอนเอาไป ใส่ละอีกอันหนึ่งอ่ะ ฮะ โอ้ย ฝรั่งทำเกิน
ถ้าเขาบ่มาก็
บอกแล้วให้ มันกินบ้างอดเอา เล็มให้ดอกมีเท่าไหร่น่ะ ยามกลับ ฝรั่งทำเกิน อันนี้ก็เป็นการประกอบพัดลม นั่นล่ะ บ่มีบังแสงนะ บ่ต้องคิดยากเด้อ พัดลมฮ้าง นี่ช่องเนี่ย มาหมุนหมุน มันบ่หมุนไอ้ช่องเนี่ย เคาะ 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 แล้วก็หมุน เคาะ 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 หมุน น้ำมันจักรหยอดเข้าไป เนี่ย น้ำมันจักรเนี่ย เนี่ย เขาเอิ้นน้ำมันจักรเนี่ย เนี่ย หยอดเข้าไปเนี่ย เนี่ย หยอดเข้าไป มันซึมลงไปหั่นละ บ่เป็นอันตรายดอกน้ำมันจักรอะ ว่าแต่จะกิน หยอดแล้วก็ไปเสียบลองเบิ่งว่ามันหมุนบ่ หมุนแล้วก็มา สอบนี่ นี่ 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 จั่งซี้ นี่ นี่ แม่นเลย นี่สิได้เห็นแล้วบัดนี้พ่อ อัน ตาดีได้ตาร้ายเสียแหละครับตอนประกอบตัวนั้นจั่งใดล่ะ เขาเอาอันนั้นใส่ไว้เนาะให้มัน ก็ญ้อนไอ้ตัวดึงออก อยู่บ่คือ เอาขันทางหลังน่ะนี่เดาซื่อๆเด้อเนี่ย บ่อยู่ดอก บ่อยู่ก็เอานี่ บ่ได้เอาไปล้างตัวนี้ นี่ ครบ น็อตอีก3ตัวนี่นี่นี่น็อตอะขัน ไปซ่อมเฮ็ดหยังเอาถิ่มเฮ็ดหยัง เขาซื้อเขาก็ให้20 บาทน่ะตั่วร้านของห้างไหม นี่เขาได้กำไรเป็นหลายเด้เนี่ยเขาซื้อไปแล้วเนี่ย เขาซื้อของเก่าเอา มันคือบ่ตรงรูล่ะอีพ่อเอ้ย ยังเห็นยังเห็นมันเหลียวบ่เห็น การเข้ารูเก่าก็โอเคแล้วล่ะ ตรงรูเก่า ขันเข้ารูเก่านี่ล่ะ รูใหม่อย่าไปขัน มันบ่ถืกก็แสดงว่ามันบ่ตรง มันก็ ส่องเบิ่งดีๆ รูน่ะถ้าอยู่ในมันก็หาเห็นดอก เว้าเรื่องรูเดะเนี่ยรูน็อตเดะเนี่ย เป็นจั่งใดน่ะมันเป็นจั่งใดน่ะ โอ้ เว้าเรื่องเหลียวเห็นก็เหลียวเห็นอยู่น่ะพอหุยหายนี่ล่ะ ตัวแรกบังคับเข้าไปแล้วมันก็สิ พอได้อยู่ติ ให้มันซื่อ มันบ่ซื่อมันก็บ่เข้าซั้นเนาะ มันเข้าบ่ติรูน่ะ มันคือบ่อยากออก เนี่ยมันก็มีรูอยู่นี่แหละสามรูนี่ล่ะ ใส่ตรงก็เข้าซั้นละ ขันลงไป เอ้า ก็ยังว่าสามรูสามรู ก็ยังว่าสามรูมันมีสี่รูตัวนี้รูสี่เขาบ่ใส่ดอก บ่ยากจักเม็ด จักเป็นช่างอิหยังเว้ย เดี๋ยวก็ว่าซ่อมลำโพงเดี๋ยวก็ว่าซ่อมพัดลมอยู่นี่ มันตรงหูบ่เห็นหูก็แยงหาแนวแยงเอา บ่สิยากมันสิยากหม้องนี้ล่ะหม้องรูนี่ล่ะ แหย่รูนี่ล่ะ นะครับ เนี่ย หูเรานี่บ่ยากมันเข้าแล้ว ปัญหาที่ว่าน็อตที่ขันน่ะมันแม่นของมันบ่ น่าจะแม่น เอ้ามันสิเฮ็ดยากปานนี้อยู่ติหึ สาขันน็อตส่ำนี้ซื่อ เป็นอิหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ หึ สาขันน็อตส่ำนี้ ขันได้ส่ำนี้ติ แม่นบ่ บ่แม่นพี้เด้ มันจั่งใด เขาเฮ็ดมาผิดติ ช่างเฮ็ดมาผิดตั่วนี้ ช่างเฮ็ดมาผิดนะครับ มันบ่ถูกล็อกพี่มัน <laughs> ช่างเฮ็ดมาผิด ว่าเจ้าของใส่บ่ถูก ช่างทำมาผิดพะนะของใส่บ่ถูก นี่ลงไป ใส่ล่ะ นี่ก็ใส่นี่ลงไปน่ะใส่เข้าไปน่ะนี่ ใส่ล่ะ มา ปั๊บ ของง่ายๆอย่าทำให้มันเหมือนของยากเลย ถอดแค่นี้ เอ้ย ภาษา สายหยังมาใส่พัดลมตัวใส่ตัว นี่มันเป็นเกลียวกลับเด้อเนี่ยอย่าหมุนหมุนบ่ถูกทางก็บ่เข้าเด้มันเกลียวกลับ ตัวนี้ก็ใส่เกาะเลย ปึ๊บ ใส่เข้าไป นี่จั่งใดล่ะ ทางหลังเข้าทางหลัง น่ะใส่ได้แล้วใส่ละปลั๊กไฟมาลองดู เอ้ยเบิ่งดูหมุนบ่ ฮะ หมุนบ่เนี่ย บ่กล้าสอดดอกติ หมุนกด
บอกกับผู้ใดเดี๋ยวนี้
เว้ากับเจ้าของนี่ล่ะ
เอาเก้าอี้ไปตั้ง
เอ้า เบิ่งนี่เป็นหยังเนี่ย งึดหลาย ออกคำสั่งออกได้ออกดี
ตั้ง